สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ภาค สอง ของการรีวิวทุน Global UGRAD นะคะแล้วก็ในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องกระบวนการหรือขั้นตอนการสมัครทุนนะคะ แล้วก็เทคนิคการสอบสัมภาษณ์นะคะ รวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆนะที่ Wendy ได้รับจากการไปเป็นนักเรียนทุน Global UGRAD ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ภาคการศึกษานั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการส่งใบสมัครนะคะ การส่งใบสมัครนะคะ เราจะไม่ส่งใบสมัครและเอกสารทั้งหมดไปยัง Fulbright ด้วยตัวของเรานะคะ โดยเราจะส่งผ่านมหาวิทยาลัยนะคะ และทางมหาวิทยาลัยจะเป็นคนคัดเลือกนะคะ นักเรียนหรือนิสิตซึ่งเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยนะคะ หนึ่งถึงสอง คนนะคะ เพื่อไปเป็นตัวแทนในการคัดเลือกระดับประเทศอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราส่งไปแล้วเนี่ย Fulbright เขาก็จะทำการคัดเลือกรอบที่หนึ่งนะคะ จะคัดเลือกจากอะไรล่ะ คัดเลือกจากสองเอกสารหลักๆที่เป็นเอกสารที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้คณะกรรมการเนี่ยรู้จักเรามากที่สุดนั่นก็คือการเขียน essay ค่ะ เขียนเรียงความภาษาอังกฤษ สอง เรียงความนะคะ แล้วก็จดหมาย recommendation letters จากอาจารย์ในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ อย่างณตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะคะคำถาม essay ที่ได้ก็คือข้อที่หนึ่งถามประมาณว่าความยากลำบากหรืออะไรที่มันเป็น struggle ที่เราเคยพบนะคะแล้วก็คำถามที่สองนะคะก็คืออะไรที่ทำให้เราเป็น great participant ในการสมัครทุนนี้นั่นเองค่ะ พยายามเขียนให้กรรมการได้เห็นว่าการที่กรรมการจะให้ทุนเราเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างให้กับ community ของเราหรือให้กับสังคมที่เราอยู่นะคะ เพราะว่าการให้ทุนเนี่ยมันก็เป็นการลงทุนอีกชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ลงทุนที่ผู้ที่ให้ทุนเนี่ยเขาลงทุนกับเรา แล้วเราเนี่ยจะเอาเงิน เราจะเอาทุนที่เราได้เนี่ยไปต่อยอดให้เป็นประโยชน์กับสังคมหรือกับประเทศของเราได้ยังไงเนาะขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ review applications แล้วนะคะ ทาง Fulbright Thailand ก็จะทำการคัดเลือก candidates นะคะ ที่เข้าสู่รอบถัดไป นั่นก็คือรอบสัมภาษณ์นั่นเองค่ะสำหรับรอบสัมภาษณ์นะคะ จะเป็นการสัมภาษณ์ผ่านทาง Skype นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบตื่นเต้นมากๆนะคะ ถึงแม้มันเป็นมันจะเป็นการสัมภาษณ์ผ่าน Skype นะคะ แต่ว่าเราจะเห็นทั้งหมดเลยว่ามีกรรมการกี่คนนะ ซึ่งก็ณวันที่สัมภาษณ์อะค่ะ ในห้องนั้นมีกรรมการมากกว่า สี่ คน มีกรรมการ สี่ คนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีมีคนอื่นๆที่นั่งอยู่ด้านหลังมา observe อีก ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาคือใครนะคะ แต่ก็ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่ากรรมการทุกท่านก็น่ารักแล้วก็ใจดีเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ ก็พยายามเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็เตรียมตัวให้ดี พอเราเตรียมตัวดีใช่ไหมคะ เราก็จะมั่นใจ พยายามมั่นใจในสิ่งที่เราตอบค่ะ เพราะถ้าเราไม่มั่นใจ กรรมการเขาก็จะไม่มั่นใจในตัวเราเช่นเดียวกัน นั่นเองจ้า คำถามนะคะที่มีความเป็นไปได้มากว่าจะโดนถามนะคะ นั่นก็คือ เพราะอะไรคุณถึงอยากได้ทุนนี้เพื่อไปเรียนที่อเมริกานะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าอยากไปเรียนอเมริกา เพราะว่าอยากฝึกภาษาอังกฤษนะคะ เป็นคำตอบที่ดีแล้วก็ใช่ค่ะทุกคนที่ไปก็อยากไปฝึกภาษาอังกฤษด้วย แต่ไม่ใช่คำตอบที่เราควรจะตอบในการสอบสัมภาษณ์ทุนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ เราสามารถเรียนที่ประเทศไทยก็ได้ เปิด YouTube เราก็เรียนได้แล้วนะคะ กรรมการจะมองว่า contribution หรือสิ่งที่เราจะ offer ให้กับ community จากการเรียนภาษาอังกฤษของเราเนี่ยมันค่อนข้างมีน้อยนะคะ ดังนั้นให้เราพยายามมองถึงว่าเรามี passion อะไร แล้วเราอยากจะทำอะไร ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองนะคะ แต่เพื่อ community ด้วย อย่างตอนนั้นเนี่ยเราตอบคำถามนี้ประมาณว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเรียนทางด้านศึกษาศาสตร์มาก่อนนะคะ ก็เลยบอกกับกรรมการว่าเราอยากจะไปศึกษา teaching method method หนึ่งเนี่ยที่ประเทศอเมริกานะคะ เพราะเขาถือเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จมากในการใช้ teaching method นี้นะคะ ซึ่งถ้าเราได้ไปเรียนเนี่ยเราก็จะนำ teaching method เนี่ยมาใช้กับนักเรียนของห้องเรียนเรา แล้วก็ทำให้มันเป็น classroom ที่มีที่เป็น active learners blah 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 มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น contribution เล็กๆที่ที่จากการไปเรียนของเรา เราจะสามารถช่วยระบบการศึกษาไทยได้ แต่ละคนก็มี passion แล้วก็มีความถนัดสิ่งที่อยากจะทำได้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าบอกว่าไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ให้ตอบว่าเราจะไปเรียนรู้อะไรที่ไม่ที่นอกเหนือจากภาษา แล้วเอากลับมาทำประโยชน์ให้กับ community ของเรา นั่นเองจ้า หลังจากการสอบสัมภาษณ์นะคะ ก็รอประกาศผลนะคะ รอไม่นานน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ เราก็จะรู้ว่าเราได้หรือไม่ได้ทุนนะคะ ซึ่งถ้าประกาศผลแล้วปุ๊บเราได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการไปสอบ TOEFL นะคะ แน่นอนว่าการสอบ TOEFL แพงมากๆนะคะ รู้สึกจะ หกพัน เกือบ เจ็ดพัน นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ Fulbright Thailand เขาก็ให้เงินเราไปสอบฟรีเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราสอบแล้วเนี่ย เราก็จะเอาคะแนนเนี่ยไปยื่นกับทาง Fulbright นะคะ เพื่อที่เขาจะไปคัดเลือกมหาวิทยาลัยให้เรานะคะ ว่าเราเลือกได้ไหมว่าเราอยากจะไปมหาวิทยาลัยไหนนะคะคำตอบก็คือไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือความเศร้าของทุนนี้นะคะ เราเลือกมหาวิทยาลัยไม่ได้นะคะ แต่เราคิดว่าไม่ว่าเราจะไปมหาวิทยาลัยไหน เราก็ได้รับประสบการณ์แล้วก็ได้เพื่อนได้ connection แล้วก็ได้สังคมที่มันดีมากๆนะคะ อย่างอย่างตัวเราเองเนี่ยไปที่มหาวิทยาลัย Georgia College and State University นะคะ ที่รัฐจอร์เจียทางใต้ของอเมริกานะคะ ก็รู้สึกรักที่นั่นมากๆค่ะ เป็นเมืองที่มันไม่ได้หนาวมาก แต่ช่วงที่ไปมันเป็นช่วงปลายปีเนาะก็ยังหนาวอยู่ ได้เห็นหิมะตกเป็นเวลา สอง วันถ้วนนะคะ เพราะทางใต้มันก็จะไม่ค่อยมีหิมะนะคะ แต่ก็เป็น a life changing experience นะคะสำหรับเรานะจ๊ะ ค่ะสำหรับใน part ต่อไปนะคะก็จะเป็นการมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าการไปเรียนที่นู่นด้วยทุน Global UGRAD เนี่ยเราได้ทำอะไรบ้างแล้วเราได้ประสบการณ์อะไรบ้างนะคะก็อย่างแรกนะคะเนื่องจากว่าเป็นทุนการศึกษาและวัฒนธรรมเนาะเราก็จะได้มีโอกาสไปเรียนใน ชั้นเรียนที่มีนักเรียนส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดนะคะเป็นนักเรียนอเมริกันนะคะซึ่งความตื่นเต้นนอกจากจะเป็นเรื่องความกลัวของตัวเองนะคะนอกจากเป็นเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษซึ่งซึ่งเราเคยใช้ภาษาอังกฤษในประเทศไทยอ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันเลยค่ะทุกคนกับกับการไปใช้ในอเมริกาเพราะว่า อย่างตอนนั้นที่เราไปอยู่คือรัฐจอร์เจียใช่ไหมคะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะพูดเป็นแบบ Southern accent มันก็เหมือนอารมณ์คนไทยพูดใต้อย่างเงี้ยค่ะความยากความ challenge ของมันก็คือในเดือนสองเดือนแรกหูก็คือดับมากๆเพราะว่าฟังไม่ค่อยออกนะคะแต่หลังจากนั้นสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มปรับตัวได้นะคะก็จะคุ้นแล้วก็ชินกับสำเนียงใต้เนาะก็น่ารักดีมีเสน่ห์นะคะก็นอกจากนี้นะคะระบบการศึกษาระบบการเรียนของที่นู่นค่อนข้างจะแตกต่างกับที่ไทยมากๆนะคะอย่างตอนเรียนที่ไทยเนี่ยคาบจำได้เลยคาบแรกที่เราไปแล้วก็ ตื่นเต้นอ่าใช่ตื่นเต้นไปเรียนก็เราก็ไปรอว่า professor จะ ให้หนังสืออะไรบ้างแล้วก็เราต้องเรียนอะไรบ้างนะคะเราก็คือเอาง่ายๆคาบแรกไปไปแต่ตัวถูกไหมคะถ้าเรียนที่ไทยแต่ที่โน่นจ้า วันนี้ก็ได้เผลอนะหนึ่งคาบนะเอาวิธีการวิถีชีวิตการเรียนที่ไทยไปใช้ที่โน่นนะซึ่งไม่ได้นะคะจำได้เลยมีคลามีคลาสคลาสหนึ่งเข้าไปไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งค่ะทุกคนไม่ได้เอาอะไรไปเลย พอปรากฏว่าไปถึงคลาสเรียนอะเพื่อนแล้วก็ classmate ทุกคนเอาหนังสือพึบออกมาวาง วันนี้ก็เกิดความมึนงงค่ะ เขาเอาหนังสือมาจากที่ไหนนะคะเราก็ได้ถามค่ะว่า you เอาหนังสือมาจากไหนเขาบอกว่าอ้าว you ไม่รู้เหรอในไซต์ของโรงเรียนที่เราลงทะเบียนเรียนอะมันจะมีบอกว่าในคาบแรกเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเราจะต้องเอาหนังสืออะไรหรือมี assign reading อะไรที่เราต้องอ่านไปอันนี้นะคะคือสิ่งที่นักเรียนที่โน่นถึงแม้เป็นคาบแรกนะเขาจะต้องเตรียมตัวแล้วเขาจะต้องอ่านไปก่อนนะคะหมายความว่าหมายความว่าไงหมายความว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็น independent learner ค่อนข้างสูงนะคะหมายความว่าเขาจะต้องช่วยเหลือตัวเองค่อนข้างเยอะในด้านการเรียนในด้านการลงทะเบียนเรียนนั่นเองนะคะค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนาะนอกจาก อย่างการเรียนในไทยอ่ะเราก็จะเป็นแนว lecture ซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะฟังในสิ่งที่อาจารย์พูดแล้วก็จดจดจดนะคะแล้วก็ discussion กันบ้างตามโอกาสนะคะแต่ที่โน่นนะคะเขาจะเน้นว่า you จะต้องอ่าน assign readings มาก่อนที่จะเข้าคลาสเพราะในคาบเรียนสิ่งที่จะทำก็คือการมา discuss เรื่อง point ต่างๆในหนังสือหรือว่าใน unit นะคะซึ่งถือได้ว่าเราจะต้องค่อนข้าง active แล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่านเยอะนะคะนอกจากเยอะแล้วเนี่ย professor เขาก็ expect เรา ให้ classmate ทุกๆคนเนี่ยแชร์ ideas แล้วก็ opinion เยอะนะคะ นอกจาก essay readings ที่เราจะต้องทำค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย ที่นู่นเขาก็จะเน้นการเขียน essay มากๆ เนาะ ไม่ได้เป็นไม่คือการสอบอะค่ะเขาไม่ได้เน้นการสอบที่เป็น multiple choice เช่นกขคง A B C D นะ แต่จะเป็นเน้นการสอบที่เป็นการโชว์ opinion การแชร์ไอเดีย การเขียน essay หรือเขียนเรียงความนั่นเองนะคะ ก็ถือเป็นอะไรที่ค่อนข้าง challenge เรื่องกิจกรรมอื่นนะคะที่นอกเหนือกิจกรรมการเรียนนะคะ การเป็นนักเรียนทุน Global UGRAD นะคะ เรามีหนึ่ง requirement ว่าเราจะต้องมีการทำ community services อย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่เวนดี้ทำนะตอนนั้นนะคะ ก็คือ walk a dog ค่ะ ก็คืออพาน้องหมาน้องแมวไปเดินนะคะในช่วงวันหยุดนะคะ ก็เราก็มีการไปแจกของไปทำกิจกรรมในคลับต่างๆนะคะหนึ่งสิ่งนะคะที่ชอบเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่นู่นนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยที่นู่นเนี่ยเขาจะมีคลับหรือมี community ที่เยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆจริงๆนะ ซึ่งเราสามารถเลือกที่จะ register ได้ตามความสนใจของเรานะคะ และกิจกรรมที่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของทุนนี้นะคะ นั่นก็คือ End of Program Workshop นะคะ ซึ่งจะเป็น workshop ที่นักเรียนทุน Global UGRAD จากทั่วโลกนะคะ ที่ไปเรียนในภาคเรียนนั้นเนี่ย เราจะมารวมตัวกันที่วอชิงตันดีซีนะคะ แล้วเราก็จะมีการทำเวิร์กช็อปร่วมกันนะเวิร์กช็อปส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างมาแชร์กันนะคะ จากเพื่อนจากมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ เราก็จะได้รู้จักเพื่อน Global UGRAD จากประเทศอื่นนะคะ แล้วก็สร้าง connection กัน เรียกได้ว่าพอจบจากการไปทุนเนี้ยเราเราจะได้เพื่อนแทบจะจากทั่วโลกเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโครงการที่เราไม่ได้แค่ไปเรียนนะคะ แต่เราได้ไปสร้าง connection ได้เปิดโลกของเรา ได้รู้จักเพื่อนจากมุมต่างๆของโลกนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวทุน Global UGRAD ในด้านต่างๆนะคะ รวมถึงการแชร์ประสบการณ์ที่ได้รับจากการไปเป็นนักเรียนทุน Global UGRAD ที่สหรัฐอเมริกานะคะ น้องๆคนไหนนะคะที่มีความใฝ่ฝันอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็อย่าทิ้งความฝันตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ ขอเพียงแค่เราพยายามนะคะ ถ้าพยายามหนึ่งครั้งยังไม่สำเร็จก็พยายามครั้งที่สอง พยายามครั้งที่สองยังไม่สำเร็จก็พยายามครั้งที่สามครั้งที่สี่มันจะต้องมีสักวันนะคะที่เป็นวันของเรานะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครมีคำถามหรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเวนดี้ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ และเดี๋ยวจะมาทำวิดีโออัปเดตให้ทุกคนนะคะ โอเค thank you very much for watching. See you guys in the next video. Bye bye.